สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวอิ่มเจริญนะครับ วันนี้ เสนอเมนู ผัดเผ็ด ปลาดุกนะครับทอดกรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งชื่อกันใหม่อีกทีแล้วกันนะครับวัตถุดิบก็จะมี ปลาดุกนะครับปลาดุกอันนี้ที่ขาวๆไม่ใช่เลยนะครับผมล้างเกลือกับน้ำส้มสายชูนะครับดับคาวนะครับ ก็จะมีปลาดุกประมาณตอนนี้ซื้อมา โลสองขีดครับ แล้วก็ พริกแกงนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงรสก็จะมี น้ำตาล ผงชูรส รสดีนะครับ แล้วก็โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดนะครับแล้วก็กะเพราเนี่ยเดี๋ยวเราไปทอดให้กรอบนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีซอสฝาเขียวนะครับ ซีอิ๊วขาวน้ำปลา น้ำมันหอยนะครับ อ่าส่วนแป้งแป้งชุบกรอบนะครับผมจะ เอาปลาดุกเนี่ยมาคลุกบางๆเพื่อไม่ให้ติดกระทะนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลาดุกนะครับ มาใส่ นะครับ บางๆครับ ทำบางๆ ไม่ให้มันติดกระทะเฉยๆครับ นี่นะครับ มาคลุกเคล้ากับแป้งหน่อยนะครับ นี่ครับ จะได้กรอบๆครับ นะครับ นี่ นะครับ นี่ครับ ให้มันได้ผิวๆเฉยๆครับ นี่ ทำเป็นชุดทำเป็นชุดไว้ครับทำเป็นทีละกระทะ กระทะละสิบยี่สิบชิ้นก็ทำไว้เลยครับ นะครับ นี่ คิดว่าไฟน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวลองทอดเลยครับ ไฟยังไม่แรง สักครู่ครับ นี่ไฟเริ่มแรงแล้ว นะครับ เริ่มมาเข้าเลยครับแล้วทอด ใส่บางๆครับ นี่ นะครับ ทำทีละชุดครับทีละกระทะน่าจะสัก สองกระทะก็น่าจะ ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาคลุก อีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวคลุกปลาก่อน อืมนะครับ เป็นไงบ้าง เริ่มกรอบนะครับ แต่ผมว่าไม่ต้องกรอบมากนะครับ กรอบมากเนื้อมันแข็งกระด้าง ผมว่าขนาดนี้กำลังดีนะ นะครับ ผมว่าขนาดนี้ กำลังสวย ถ้ามันด้านไป มันแข็งไปแล้วมันไม่มีเนื้อครับ ผมพอดีกว่า เดี๋ยวไม่อร่อย อืม ตักขึ้นดีกว่า กรอบไปแล้วมันไม่อร่อย นะครับ นะครับ ทำง่ายๆครับ ทำบ้านๆ ซื้อข้าวกินก็สี่สิบห้าสิบ นี่ ผมซื้อปลาดุกมา แบบไม่มี ไม่มีหัวก็โลละแปดสิบนะครับ นี่ ชุดนี้โลกว่าร้อยหนึ่ง พริกแกงยี่สิบ พริก ใบมะกรูดใบกะเพรา ก็ยังไม่ถึงร้อยห้าสิบนะครับ กินได้ทั้งบ้าน นะครับ เดี๋ยวเราทอด ดูแล้วเนี่ยสองกระทะพอดีครับ สองกระทะพอดี พอเราทอดปลาดุกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาทอดใบมะกรูดกัน นะครับ นี่ นะ ง่ายๆ ได้ใจความ ให้แม่อร่อยให้มันรู้ไป ครับหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ไงครับ กระทะที่สอง อืม สวยครับ ตามท้องเรื่อง นะครับ นี่พอเราทอดเสร็จมันก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณนะครับ อ่า เอาละครับ นี่ปลาดุกก็น่าจะได้แล้ว นี่ พอแล้วครับ เราตักเหมือนเดิม เพิ่ม ตักไปพักไว้นะครับ เสร็จน้ำมัน อู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โล โลกว่า นะครับ เยอะนะ ได้อยู่ น้ำมันนี่เราทอดเสร็จทิ้งเลยนะครับ มันเป็นแป้งแล้ว ทำอย่างอื่น ก็น่าจะลำบากแล้ว เพราะว่าเขาไม่ให้ทอดเกินสองครั้งนะครับ น้ำมัน นะครับ นี่ เราใส่ ไปเลยครับ บูม นะครับ อ่า โอเค อืม เดี๋ยวเราปลาดุกมาพักไว้ก่อนครับ อ่าพักไว้ก่อน จะไม่มีที่ไว้ อ่านะ อันนี้เดี๋ยวเราโรยหน้าครับ มีแต่เขาผักชีโรยหน้า เราเอากะเพราโรยหน้าไปไง เก๋ากว่าเยอะ นะครับเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนนะครับ กรอบๆก่อน อืม เป็นไง โอ้ทอดสวยไหม สีเหลืองสวยเชียว นะครับ อืม นะครับ กะเพราของเราก็เริ่มจะได้แล้วนะครับ ปึ๊บ มา เอาละครับ ได้เรื่อง ตามท้องเรื่องครับ ปึ๊บนี่ ปึ๊บอืม นะครับ ปิดแก๊สครับเดี๋ยวเรา มาผัดกันนะครับ โอเค เอาละครับ เราใส่น้ำมันเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเตรียมพร้อม ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวใส่พริกแกงเข้าไป นะครับ แกงเข้าไปปึ๊บนี่ ไม่รู้วันนี้ กระทะจะกิ้งหรือเปล่า อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ผมว่า ไม่เคลือบแน่เลย เดี๋ยวผมไปเอาพริกแกงมาเพิ่มดีกว่า โอเค ผมเอาพริกแกงมาเพิ่มละ ไม่งั้น ดูแล้วไม่น่าจะได้โล นะครับ แกงคั่วให้หอมครับ ใส่พริกแกงหอมก่อน นะครับ พริกแกงหอม อ๋อ <coughs> โอ้ย มาแล้วครับ เห็นพริกแกงมาแล้ว โอเค กินได้ครับ เติมน้ำไป โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเติม เติมหมดไปเลยครับ อืม อืม นะครับ เดี๋ยวเราปรุงรสเข้าไปเลยนะครับที่เราเตรียมไว้ ปึ๊บ อ่า เอาละครับ สักครู่ เอาละครับนี่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ปรุงเลยครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่ทีนิดทีหน่อย มันจะออกหวานเค็มนะครับเมนูนี้ เราหวานเค็ม อืมสักครู่ นี่ อืมน่ารับประทาน โอเคสักครู่ครับ เอ๊ ไม่ตัดอีกแล้ว แต่โทรศัพท์ไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับเนี่ย เอาละครับถึงขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรา เอาปลาใส่เข้าไปเลยนะครับไม่เอาเปรี้ยวๆหวานๆนะครับเอ้ยเค็มๆหวานๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราใส่เข้าไปเลยใส่ปลาเข้าไปเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับพอดีโทรศัพท์น่าจะต้องการของใหม่เงี้ย มันร้อนครับมันรู้สึกช่วงนี้มันร้อนไว ใส่เข้าไปเลยครับพริกชี้ฟ้า อืม มะกรูด นี่แล้วเราก็ฉาบมัน ยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ คลิปอาจจะไม่ติดประติดประต่อสักเท่าไหร่ เพราะว่าเครื่องมัน error ครับ มันร้อนพอมันร้อนปุ๊บคราวนี้มัน stop ไม่ได้ stop ไม่ได้ก็บางทีก็ไม่รู้หลุดมั่งก็ไม่รู้ ขอโทษด้วยครับ นะครับ นี่เห็นไหม เห็นแล้ว น่ากินไหมครับ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันครับ เอาละครับเดี๋ยวเครื่องมันจะร้อนครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะครับแต่ผมขออนุญาตไม่โรย กะเพรานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้ตอนเสิร์ฟดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะครับ ยังไงก็กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ อ้าว ถุงแวบ นี่ครับ กินข้าวไปกับอิ่มเจริญนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออโหสิให้ด้วยนะครับ โทรศัพท์มันรวนแล้วครับ ยังไงคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับวันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ กดถูกใจกดแชร์กันด้วยติดตามที่ YouTube ครัวอิ่มเจริญนะครับรีวิว นะครับเป็นกำลังใจนะครับงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ